DCA แบบไม่หว่านมั่ว วิธีเลือกหุ้นให้เงินงอกจริงในระยะยาว หลายคนเข้าใจว่า DCA คือการซื้อสม่ำเสมออะไรก็ได้ เดี๋ยวระยะยาวก็ดีเอง แต่ในความเป็นจริง งานวิจัยด้านการลงทุนหลายชิ้นชี้ตรงกันว่า สิ่งที่คุณ DCA สำคัญพอๆกับจังหวะและวินัย วิดีโอจากช่อง New High นำเสนอแนวคิดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือ ถ้าเราคัดหุ้นที่ถูกต้องตั้งแต่ต้น การ DCA สามารถให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า การเอาเงินก้อนไปลงทีเดียว และดีกว่าการ DCA แบบตามดัชนีตลาดทั้งตลาดด้วยซ้ำ แก่นของแนวคิดนี้คือ บริษัทที่ทำเงินเก่ง บวกราคาไม่เวอร์ หัวใจของกลยุทธ์นี้ไม่ซับซ้อนแต่เฉียบคมมาก โฟกัสแค่ สอง เรื่องหลัก หนึ่ง. บริษัทต้องทำกำไรจากทรัพยากรได้ดีจริง ไม่ใช่แค่กำไรโตชั่วคราว แต่ต้องเป็นบริษัทที่ใช้สินทรัพย์ที่มีอยู่ สร้างผลตอบแทนได้อย่างมีประสิทธิภาพ แนวคิดคือ ถ้าบริษัทเก่งจริง ต่อให้เศรษฐกิจแกว่ง เงินก็ยังไหลเข้าบริษัทได้สม่ำเสมอ สอง. ราคาหุ้นต้องยังไม่แพงเกินเหตุ ใช้เงินปันผลเป็นตัวช่วยกรอง หุ้นที่ยังจ่ายปันผลสม่ำเสมอในอัตราที่ดี มักเป็นหุ้นที่ตลาดยังไม่ได้ดันราคาจนเกินมูลค่า พูดง่ายๆ คือ เอาบริษัทที่แข็งแรงจริง ๆ มาซื้อในราคาที่ไม่เวอร์ แล้วค่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ แล้วเราควรทำยังไงให้ได้ประสิทธิภาพ เปลี่ยนตัวชี้วัดให้ใช้ง่ายขึ้น แทนที่จะไปไล่หาค่าทางบัญชีที่ดูยาก ใช้ R O A หรือ Return on Asset แทนได้เลย R O A บอกว่า บริษัทเอาทรัพย์สินทั้งหมดไปทำกำไรสุทธิได้ดีแค่ไหน เป็นตัวเลขที่สะท้อนคุณภาพธุรกิจ หลังหักต้นทุน ดอกเบี้ย และภาษีแล้ว สูตรคัดหุ้นฉบับใช้งานจริง ลองตั้งกติกาแบบนี้เป็นจุดเริ่มต้น R O A มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ธุรกิจมีคุณภาพ Dividend Yield มากกว่า สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ราคาไม่แรงเกิน ราคาหุ้นไม่ต่ำกว่า ห้า ดอลลาร์ ลดความเสี่ยงหุ้นเล็กหรือหุ้นปั่น ไม่ต้องเยอะ เลือกมาแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวก็พอแล้วสำหรับการ DCA ตัวอย่าง สมมุติคุณมีเงิน DCA เดือนละ หมื่น บาท แทนที่จะซื้อ E T F ตลาดกว้างทั้งก้อน คุณแบ่งเงินไป DCA หุ้น ยี่สิบห้า ตัวที่ผ่านเกณฑ์ข้างต้นตัวละเท่าๆกัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ระหว่างทาง คุณได้เงินปันผลเข้ามาเรื่อยๆ เงินปันผลช่วยลดแรงกระแทกตอนตลาดลง และถ้าธุรกิจยังแข็งแรง ราคามักฟื้นกลับได้เร็วกว่า ต้องปรับพอร์ตบ่อยไหม ไม่จำเป็นต้องทำอะไรทุกเดือน งานวิจัยแนะนำให้ทบทวนปีละครั้ง ตัวไหน อาร์ โอ เอ ตก ปันผลหายก็ค่อยขายออก ตัวไหนเข้าเกณฑ์ใหม่ เอาเข้ามาแทน แค่นี้พอ ไม่ต้องเทรดถี่ ไม่ต้องเดาเศรษฐกิจ สำหรับคนไม่อยากคัดหุ้นเอง ถ้าไม่อยากเลือกหุ้นทีละตัว มอง อี ที เอฟ ที่เน้นหุ้นปันผลคุณภาพสูง แนวคิดเหมือนกัน แต่ให้กองทุนจัดการคัดเลือกและปรับพอร์ตให้แทน ซึ่งในระยะยาวผลตอบแทนมักดีกว่า DCA ตามดัชนีตลาดทั่วไป สรุป DCA ไม่ได้วิเศษเพราะเวลาอย่างเดียว แต่วิเศษเพราะสิ่งที่คุณเลือกสะสม บริษัทกำไรดี บวกราคาไม่แพง บวกวินัยระยะยาว เท่ากับโอกาสสร้างผลตอบแทนที่เหนือกว่าค่าเฉลี่ยตลาด ถ้าแนวคิดแบบนี้ช่วยให้คุณมองการลงทุนชัดขึ้น ไม่ต้องหวังรวยเร็ว แต่เน้นรวยจริงในระยะยาว ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยครับ เราจะค่อยๆ แกะระบบการเงินและการลงทุนให้เข้าใจง่าย และเอาไปใช้ได้จริงทีละขั้นครับ